ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ คืนหลอน ก่อนรับชมและรับฟัง อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อให้กำลังใจทีมงานด้วยนะครับ ตำนานอาถรรพ์ปั๊มน้ำมันร้าง หลายท่านอาจเคยเห็นปั๊มน้ำมันร้างแห่งหนึ่งในจังหวัดเพชรบูรณ์บ่อยๆ แม้มีขนาดใหญ่โตกว้างขวาง มีทั้งบ้านพักเจ้าของและสำนักงานมินิมาร์ท อีกทั้งทำเลก็ไม่เลวนัก แต่ทำไมผู้เป็นเจ้าของจึงเลิกกิจการปล่อยทิ้งทรุดโทรมไว้เช่นนั้น แต่เดิมพื้นที่ดังกล่าวยังไม่ค่อยมีผู้ไปจับจองทำประโยชน์ มีสภาพคล้ายเป็นป่าละเมาะ และเมื่อความเจริญขยายตัวขึ้น ผู้คนที่มองหาที่ดินทำมาหากิน ก็เลยมาครอบครองที่บริเวณนี้เพื่อใช้ในการเลี้ยงสัตว์ โดยมีการสร้างคอกวัวไว้ ซึ่งดูดูไปก็เหมาะสมดี เพราะไม่ไกลจากตัวหมู่บ้านสักเท่าไหร่ แต่เขาหารู้ไม่ว่าที่ดินที่สภาพปกตินี้มีความน่ากลัวแฝงอยู่ โดยยามดึก ฝูงวัวในคอกจะมีอาการตื่นกลัว โดยหาสาเหตุไม่ได้ มันทั้งร้องและตะกายคอกไม่เป็นอันหลับอันนอน จนเจ้าของต้องมานอนเฝ้าดูแล แต่แล้วคนเฝ้าเองก็กลับฝันร้ายทุกคืนหนักๆเข้า ก็ทนไม่ไหวจึงต้องถอนวัวออกไปเลี้ยงยังเนินที่อยู่ห่างออกไปจากเดิม ติดกับบริเวณที่เคยเป็นคอกวัวนั้น มีสระน้ำที่มีน้ำใสเต็มเปี่ยมตลอดปีแม้ในยามแล้ง ริมสระมีต้นโพและต้นไทรใหญ่ขึ้นอยู่อย่างละต้น มีเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นต่อสายตาชาวบ้านเป็นประจำ เช่น พอถึงวันขึ้น15ค่ำเดือน11จะมีลูกไฟลอยขึ้นจากพื้นดินและสระน้ำ วันดีคืนดีก็จะมีงูใหญ่เลื้อยผ่านหมู่บ้าน แล้วเลื้อยลงสระหายไปอย่างไร้ร่องรอย ในช่วงฤดูฝน แม้ท้องฟ้าจะโปร่งใส แต่ก็มีสายฟ้าฟาดดังกัมปนาทจนแผ่นดินสะเทือน ที่ดินบริเวณนี้แม้จะมีผู้ร่วมจับจองหลายคน แต่ไม่มีแม้แต่คนเดียวที่จะกล้าเข้ามายุ่งเกี่ยว ต่างรู้ถึงอาถรรพ์ที่แฝงอยู่ในที่ดินแห่งนี้ แต่ไม่มีใครปริปากให้คนภายนอกได้รับรู้ เพราะกลัวที่ดินจะไร้ราคานั่นเอง หลายปีผ่านไป มีนายทหารยศพันตรีจากต่างถิ่น ผ่านมาเห็นที่ดินผืนนี้เขาเกิด ความพอใจติดต่อขอซื้อจากชาวบ้าน โดยมีเงื่อนไขว่าต้องถากถางปรับพื้นที่ดินไว้ ให้ราบเรียบเสียก่อน เจ้าของที่ดินต่างก็ดีใจที่จะได้รับเงินโดยไม่คาดฝัน จึงเอารถไถมาช่วยกันขับปรับที่ แต่พอรถไถแล่นมาถึงต้นโพและต้นไทรทีไร เครื่องยนต์ก็ดับเอาดื้อๆทั้งๆที่ตรวจดูเครื่องยนต์ก็เรียบร้อยดี แต่เมื่อนึกถึงคำเล่าขานของคนแก่ที่บอกว่า ที่ดินผืนนี้มีอาถรรพ์จึงเกิดมีคนอุตริแก้อาถรรพ์โดยนุ่งแต่กางเกงในขับรถไถ ปรากฏว่าเครื่องรถไถทำงานได้โดยปกติไม่ติดขัด แต่ยังไม่ทันใช้งานได้มากนัก ก่อนบ่าย 3 โมงก็มีข่าวแจ้งมาบอกให้หยุดการทำงานทุกอย่าง เพราะผู้พันรถคว่ำเสียชีวิตแล้ว แต่เรื่องยังไม่จบ เพราะนายคนที่อุตริขับรถไถโดยนุ่งกางเกงในตัวเดียว อยู่ๆก็เกิดล้มป่วยลงอย่างกระทันหันในวันรุ่งขึ้น หมอมาดูอาการก็ไม่พบสาเหตุ ซ้ำอาการทรุดหนักลงเรื่อยๆ 2-3 วันต่อมา ก็ถึงขั้นอาเจียนเป็นเลือดแล้วก็สิ้นใจตาย สิ่งที่เกิดขึ้นยิ่งย้ำเตือนถึงความเชื่อของชาวบ้านอย่างไรก็ตาม เมื่อเรื่องดังกล่าวซาลงไป ก็มีญาติต่างถิ่นของชาวบ้านมาเยี่ยมเยียน แล้วเกิดชอบใจที่ดินแปลงนั้น โดยไม่ฟังคำตักเตือนของญาติญาติ ความโลภได้เข้ามาบังตาจนไม่ฟังเสียใดๆ เขาวางแผนสร้างปั๊มน้ำมันใหญ่โตกะจะร่ำรวยมหาศาล หลังจากตกลงซื้อขายที่ดินจากญาติได้ในราคาถูกเหมือนได้เปล่า เขาก็ลงมือดำเนินการก่อสร้าง มีทั้งบ้านพักและมินิมาร์ทสมบูรณ์เพียบ แต่เมื่อเริ่มเปิดกิจการ สิ่งประหลาดก็เกิดขึ้นนั่นคือ รถบางคันทำท่าจะเลี้ยวเข้ามาในปั๊ม แต่แล้วก็หันหัวออกไปเหมือนเข้าใจผิดอะไรบางอย่าง ราวกับไม่มีปั๊มอยู่ตรงนั้นงั้นแหละ จากเพียงแค่คันสองคันในระยะแรก ต่อมาก็กลายเป็นรถแทบทุกคันที่แล่นผ่านไปเติมน้ำมันในปั๊มถัดไป เล่นเอาเจ้าของปั๊มหน้ามืด กิจการที่ลงทุนไปมากมาย มีเค้าว่าจะล้มละลาย จนในที่สุด เจ้าของปั๊มก็หันไปพึ่งพระภิกษุสายวิปัสสนากรรมฐานทั้งสามรูปที่อยู่คนละแห่ง พระภิกษุต่างกล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่า ที่ดังกล่าวมีลักษณะเป็นประตูสู่บาดาลของพญานาคสามเศียรนะ ท่านพิโรธที่ไปสร้างปั๊มบดบังสถานที่บำเพ็ญเพียรของท่าน จึงบันดาลให้ผู้ผ่านไปมามองไม่เห็นปั๊ม และเนื่องจากบริเวณนั้นเป็นที่สถิตของท่านมาช้านาน การแก้ไขคงกระทำไม่ได้ มีแต่จะต้องรื้อถอนปั๊มออกไป และก็ด้วยเหตุการณ์ดังกล่าวนี้เอง ปั๊มแห่งนี้จึงได้ปิดกิจการลงและปล่อยร้างตั้งแต่นั้นมา แต่ก็ไม่ถึงกับร้างเสียเลยทีเดียว เพราะบางวันบางคืน ชาวบ้านจะเห็นหญิงชายชราแปลกหน้าเดินจงกรมอยู่ในบริเวณนั้น แล้วลงสหายไป จบแล้วนะครับสำหรับเรื่อง ตำนานอาถรรพ์ปั๊มน้ำมันร้าง ขอขอบคุณเรื่องราวหลอนๆจากแหล่งรวมตำนานด้วยนะครับ ใครที่มีเรื่องราวหลอนๆที่น่าสนใจ แนะนำกันเข้ามาได้เลยนะครับ